สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีวีพูค่ะ
ชนกระพบจ้า
คุณผู้ชมนะคะช่วงแรกช่วงนี้อยู่นี่เลยนะคะกระชายขาวตาบีจีนะคะบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ลดปริมาณเชื้อโรคในร่างกายเพราะว่าตัวนี้มันจะไปเสริมภูมิของคุณนะคะแล้วก็มีวิตามินซีสูงมะขามป้อมด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยสดชื่นกินมะขามป้อมเยอะๆเนี่ยมันเรื่องของหวัดด้วยและเรื่องของผิวด้วยนะวิตามินซีทำให้ผิวเราขาวขึ้นด้วยนะคะใสขึ้นด้วยนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้1กระปุกนะฮะราคากระปุกละ290 บาทนะฮะแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยครับ 0957184624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
เริ่มต้นวันนี้ไปดูคุณอ้วนรังสิตนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าไปง้อเมียแต่ยังมีแก่ใจตั้งกล้องถ่ายคอนเทนต์อีกนะฮะหลังจากที่คุณอ้วนรังสิตเองได้บินไปง้อภรรยานะครับ
ไปง้อใช่ไหม ง้อจริงๆนะ
นั่นก็คือคุณป้าขยอนซอนนะครับหรือว่ามะม่วงนะฮะไปถึงที่เกาหลีใต้เลยนะไปง้อกันนะครับโดยนะฮะหนุ่มอ้วนเองได้มีการลงคลิปนะภารกิจขอมะม่วงคืนดีในช่อง YouTube ของครอบครัวนะฮะพร้อมเขียนข้อความนะฮะบรรยายไว้ใต้คลิปบอกว่าจากเหตุการณ์ที่ผมกับมะม่วงเนี่ยทะเลาะกันนะจนทำให้ผมเนี่ยใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อมะม่วงทำให้มะม่วงเสียใจมากๆเลยและก็หนีกลับไปเกาหลีนะครับ
ทำไมไม่ซื้อมะม่วงไปให้
ไม่ใช่นะฮะไม่เกี่ยวกันนะฮะ
อะ มะม่วงจะได้กินมะม่วง
ซึ่งผมก็กำลังจะไปขอมะม่วงคืนดีนะครับนะช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับล่าสุดเองเนี่ยนะฮะหนุ่มอ้วนเองก็ง้อเมียสำเร็จนะครับมะม่วงยอมคืนดีด้วยโดยหนุ่มอ้วนเองได้มีการขอโทษภรรยาพร้อมนะฮะทั้งสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้เสียใจอีกนะครับแต่มันก็มีดราม่าที่ชาวเน็ตเอาไปพูดกันเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าหนุ่มอ้วนเนี่ยไอเรื่องที่ไปง้อเมียเนี่ยยังมีกระจิตกระใจไปตั้งกล้องถ่ายคลิปลงคอนเทนต์อีกแทนที่จะปรับความเข้าใจพูดคุยกัน2คนก่อนแต่กลับใช้โซเชียลเนี่ยเป็นเหมือนแรงกดดันให้ภรรยาเนี่ยต้องคืนดีนะฮะซึ่งปัญหาใหญ่ขนาดภรรยาหนีกลับประเทศยังจะทำคอนเทนต์ถ่ายได้บางคนบอกแบบนี้เหลือเชื่อจริงๆทุกอย่างจะต้องถ่ายเป็นคอนเทนต์ไปหมดเลยนะแม้กระทั่งปัญหาในบ้านก็เอามาถ่ายให้ชาวบ้านได้รู้และก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปนะกดดันเมียขนาดนั้นนะฮะ ส่วนประเด็นที่2นะฮะล่าสุดคือกระแสดราม่าก็ยังไม่จบนะฮะเมื่อมีชาวเน็ตได้มีการขุดคลิปในอดีตออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากมายและไม่มีสมองเนี่ยมันก็ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงประเทศไหนชาติไหนเจอคำนี้เข้าไปอ่ะมันก็เป็นการเหมือนโดนดูถูกถูกไหมล่ะ
ถ้าเป็นโอมล่ะ
มัน
แฟนพาไปซื้อรองเท้า
ก็เจือนเหมือนกันด้วย
และโอมก็ถามจะซื้อรองเท้าไหนดีระหว่างบูท กับรองเท้าแตะ
เออ
แล้วผัวมึงบอกว่ามึงก็คิดเอาเองสิอีโง่
เออ
มึงจะทำไง
อ้าว แล้ว
แล้วมึงทำไง
มันก็ต้องดูบริบทตรงนั้นก่อน
ไม่ถ้าผัวมึงพูดอย่างงี้มึงจะพูดบริบทอะไรเนี่ยบริบทคือมึงก็คิดเอาเองสิอีโง่เป็นมึงมึงทำไง
อืม ก็ถ้าออกกล้องอยู่ก็นั่นแหละมันก็เจือนเออ
ด่ามึงด่ากูรู้ว่ามึงด่าเลย
ไม่ได้โอมเป็นคนด่าคนที่ไหนล่ะ
แล้วมึงเอารองเท้ายัดปากผู้ชายเลย
ไม่โอมไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อคนอย่างมึง
ทำไมอะ
มึงเอารองเท้ายัดปากผัวมึงแน่นอนแดกเข้าไปสิไอ้เหี้ยอย่างนี้แดกเข้าไป
<laughs>
นี่ถ้าดีนะพูดกับแฟนเขาอย่างนี้แล้วแฟนเขาแค่งอนเดินออกไปอ่ะถ้าพูดกับพี่อย่างนี้คือรองเท้าตบฉันเอารองเท้าตบหน้าเลยนะเอาคู่นี้ไง
อืม
เนี่ยเอาคู่นี้ไงอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ เออ
ไอ้ควายทำอะไรโง่ๆเป็นฉันฉันอย่างนี้เลยนะ
เออ
ถ้าใครมาพูดกับฉันอย่างเงี้ยน้องผู้หญิงเขาก็อดทนเนาะ
อืม
สุดท้ายพอเขาเทย่าโรเจอร์ไปก็ไปตามง้อเขาแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ตลก
อืม อืม
อ้วนเอ้ย
ต้องปรับใหม่
ต้องปรับใหม่แล้วลูกอย่างนี้ไม่ได้เป็นผู้หญิงใครเขาก็ไม่ทนหรอกลูกเขาก็หนีหมดแหละ
จะได้อยู่กันเดี๋ยว
ผู้หญิงเขาก็หนีหมดแหละลูกใครก็จะทนล่ะ
อืม
เป็นพี่พี่ก็ไม่เอานะอย่างเงี้ยต่อให้หนูหล่อขนาดไหนอะเป็นพ่อของลูกถ้าพูดจากับพี่อย่างนี้พี่ก็อ๋อ
อืม
พี่ไม่ได้ใจดีเหมือนมะม่วงนะเพราะพี่คือทุเรียน
<laughs> มีหนามเยอะ
กูฉีกเลยกูบอกให้
เออ ฉีกทุเรียนเลย
อ้าวฉันเชื่อว่าผู้หญิงไทยที่ดูในรายการน่ะถ้าใครมาพูดกับเราอย่างเงี้ย
ฉีกทุเรียนเลยเด้อ อืม
ถ้าใครมาแฟนเราพูดกับเราอย่างเงี้ยฉันว่าผู้หญิงมากกว่าครึ่งโดยเฉพาะผู้หญิงไทยอ่ะ
ทำไม
มันเอารองเท้าตบหน้าผัวนะ
ไม่ยอมหรอก
ไม่ยอมหรอก
ดูการ
มันถือว่าเป็นมันศักดิ์ศรี
เหยียดหยาม
มันเป็นผัวเมียกันมันต้องคุยกันดีๆไปคุยอย่างนี้ฉันเอารองเท้าคู่นี้ไงไอ้ควายพัวเลย
อืม อืม
โง่ ด่าเหมือนแม่ลีน่าเลยอีโง่
อืม เออ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อืม
<laughs>
อืม
พูดอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะฉันไม่ยอมนะ ถ้ามาพูดอย่างนี้กับฉันนี่ฉันพัวเลยนะฉันไม่ยอมเลยนะ
อืม ก็เป็นกระแสกันไปนะฮะ
นั่นแหละค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะหนูที่หนีมาลูกปวดหัวอยู่อย่างเงี้ย
แต่เขาง้อคืนดีกันแล้ว
เดี๋ยวเชื่อไหมเดี๋ยวเป็นอย่างนี้อีกเพราะผู้ชายยังปากไม่ดีอ่ะ
อืม อืม
ปากไม่รู้จัก ปากอย่างนี้ปากไม่ดีปากทำร้ายจิตใจผู้หญิงปากอย่างเงี้ยเอ้ยปากอย่างนี้ผู้หญิงอยู่ลำบาก
สงสารเนาะ
อยู่ไปก็ช้ำ
อืม
มะม่วงช้ำแล้วก็จะกลายเป็นมะม่วงเน่า
อืมมะม่วงฉ่ำนะฮะ เออ
นะคะ พี่เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนถ้าพูดอย่างนี้ผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงไทยเขาไม่ยอมหรอกผู้หญิงไทยก็ตบเลย เขาไม่ตบเขาก็ถีบส้นยอดหน้าเลยนะ
อืมนะฮะ อ่ะมาดูอีกประเด็นหนึ่งนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยินดีนะครับสำหรับเบนซ์ ปุณยาพรนะฮะเผยข่าวดีครับสำหรับคุณแก๊ปเองขอแต่งงานที่ปารีสนั่นเองนะฮะคือแทนเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุดสำหรับนะฮะดาราสาวนะครับคนนี้อย่างเบนซ์ ปุณยาพรเองที่ล่าสุดเองเนี่ยนะครับเจ้าตัวได้มีการเผยภาพโมเมนต์หวานๆขณะที่แฟนหนุ่มอย่างคุณแก๊ปวิธนาถเองครับเป็นทายาทรุ่น2ผู้บริหาร Royal Cliff Hotel Group โรงแรม5ดาวเก่าแก่ของพัทยา
ค่ะ
คุกเข่าขอแต่งงานครับที่ปารีสนะครับ พร้อมมีการเปิดใจบอกแบบนี้ว่าวันเกิดปีนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 66 ครับเป็นปีสำคัญของเบนซ์เป็นจุดเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับพี่แก๊ปนะคะเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งแต่เป็นคนสัญญาว่าจะทำอะไรให้ก็จะเป็นคนตั้งใจทำให้เต็มที่ด้วยความ
ค่ะ
เต็มใจทุกครั้งขอบคุณของขวัญปีนี้ค่ะนะฮะซึ่งคุณเบนซ์ขอบคุณนะฮะคุณแก๊ปทุกๆเรื่องเลยขอบคุณครอบครัวของคุณแก๊ปที่ต้อนรับแล้วก็ดูแลดีมากๆเป็นครอบครัวที่น่ารักนะฮะตอนที่เป็นแฟนกันจนถึงตอนนี้ก็น่ารักตลอดเบนซ์ซาบซึ้งใจมากๆขอบคุณครอบครัวของตัวเองด้วยพ่อพรกับคุณแตนนะฮะแล้วก็มีลูกชายเพิ่มแล้วนะนี่อันนี้บอกถึงคุณพ่อคุณแม่ของคุณเบนซ์เองเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ขอบคุณครอบครัวของคุณแก๊ปด้วย
ดีด้วยค่ะแสดงความยินดีกับน้องเบนด้วยนะคะแหวนเพชรของอะไรวะในเขาตัดภาพใหญ่ได้ไหม น่าจะแพงอยู่นะ แพงนะ อ๋อ อุ้ยเพชรหลายกะรัตอยู่สวยอยู่ด้วย อยากมีโมเมนต์อย่างนี้บ้างจังเลยอ่ะ
ต้องคุกเข่าขอแต่งงาน
เปล่าคุกเข่าเอาเงินมาให้ก็พอไม่ต้องขอแต่งงานอีกกู
<laughs> ไม่เอาแหวนไงไม่เอาแหวนไง
แหวนขายก็จะขายได้ราคาตก
คุกเข่าบอกผมเอาเงินมาให้5 ล้านอย่างเงี้ย
ถูกต้องจบ
จบเลย
ทุกวันนี้นะทรัพย์สินเก็บเป็นพวกเนี้ยเป็นพวกอ
คุณจะแต่งไหม
c เซสซอรี่เนี่ยเวลามันซื้อเนี่ยมันอีกราคาหนึ่งเวลาเอาไปขายมันได้หล่นไปอีกราคาหนึ่ง ขอเป็นเงินสด แล้วถ้าเป็นโอมล่ะ
ทำไม
เอาผู้ชายขอคุกเข่า
ขอคุกเข่าเพื่อ
แล้วบอกคุกเข่าบอกว่าไม่ใช่
คุกเข่าให้เงิน
มึงช่วยไปจากชีวิตกูได้ไหม
<laughs> แต่ผู้ชายคุกเข่าอยู่
ขอร้องให้มึงออกมาจากบ้านกู ออกคนของวันนี้เลย
เราก็จะบอกว่าได้
พอแล้วนะ
พอแล้ว
นะคะ
แต่มันคุกเข่าอยู่นะ
มันคุกเข่าไงมันมึงมันไล่มึงยังไงเอาน้ำร้อนราดแล้วมึงก็ยังไม่ไปไง
ยังไม่ไป ก็ดี
เอาน้ำฉีดแล้วยังไม่ไปเลย
ไม่ไป
อยู่ในซักโครกตลอดเวลาวนอยู่นะ
อดทนกดไม่ลง
อันนั้นขี้ นะคะ วาสนาคนไม่เหมือนกันเนาะ
นะ แล้วแต่บุญแต่กรรม
วาสนาคนไม่เหมือนกันตอนรักกันใหม่ๆทุกอย่างก็ดีไปหมดนะคะตอนเดินมาข้ามถนน หมาเห่าเมีย เตะหมาเกือบตาย6-5 ปีผ่านไปพอมีลูกให้มากับมัน หมาเห่าเมียมันเตะเราเกือบตายมึงไปเดินทำเหี้ยอะไรให้หมาเห่า
ความรู้สึกก็เปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยความเข้าใจ
ครับ
นะคะ สิ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะซื้อเก็บไว้นะคะเพื่อความเข้าใจที่ดีแล้วก็เพิ่มสุขภาพที่ดีซึ่งกันและกันหัวเราะอะไรยีโอม
ทำความเข้าใจไง
นะ
เข้าใจกับกระจายขาว
กระชายขาวกินแล้วดีนะอันนี้ดีบำรุงสุขภาพไงบำรุงภูมิคุ้มกันไงมีวิตามินซีจากมะขามป้อมนะคะใครที่เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลกินไว้เลยนะคะวันนี้ราคาไม่แพงค่ะราคาถูกค่ะ
ดียังไง จ้ะ 1กระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทนะฮะแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นจ้าสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ